ฮัลโหลสวัสดีค่ะอสังหา
สวัสดีครับ พ่อลูก
พ่อลูกวันนี้เรามาที่คอนโด
หัวหิน บ้านคู่เคียง
ชื่อว่า บ้านคู่เคียงนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อสังหา
พ่อลูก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 
ก็จะมีห้องสตูดิโอหนึ่งห้อง
อ่า
ที่อาคาร บี ชั้นห้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
อ่า ลองชมนี่ดูเห็นถนนนะเนี่ยใกล้ถนนมากเลยเนี่ยจากกรุงเทพเข้ามานี่คือช่วงหัวหินนะนี่ถนนสักปื๊ดเข้ามานี่คอนโดตึ๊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 ดอาคารบี
เป็นยังไง อ่ะ อ่ะ เอิ่มก็คือ
เนี่ยน่าอยู่มากเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบน
เห็นหน้าเห็นแต่หน้าเราเนี่ยแหละอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้หัน
โอเค
เดินไปอาคารบี เดินไปอาคารบี ตรงนี้เป็นเป็นส่วนกลางฟิตเนสแล้วก็มีตึกอยู่ชั้นสอง ใช่มีสระว่ายน้ำอาคารบี อาคารบี ขึ้นไปอาคาร